มันโตเร็วมากตอนที่ดิฉันซื้อมาไม่ได้ไซส์นี้นะ ไม่ได้ไซส์นี้นะมันเป็นไซส์แบบเล็กๆกลางๆด้วยซ้ำดูดูคุณดูแต่ละตัวนี่ดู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 มันดูมัน เนี่ยแล้วคุณคิดดูกว่าดิฉันจะมาอยู่อะ กว่าดิฉันจะมาอยู่มันจะตัวขนาดไหนกินอาหารก็เก่งมากสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะขอจอเข้าใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอจอให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่น ขอจอให้ด้วยนะจ๊ะ ปลาคาร์ฟค่ะปลาสุภาพ ปลาสุภาพปลาคาร์ฟเลี้ยงปลาคาร์ฟค่ะ เลี้ยงปลาคาร์ฟ เอาไว้ดูแบบสวยงาม เอาไว้ดูแบบสวยงามนี่เห็นไหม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 เฮ้ มาเลยเร็วเร็ว มาเร็ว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  ไม่ต้องกลัวแม่นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวแม่ลูกแม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยนะลูก แม่ไม่สวบหนูแน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าแม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยกันนะคะลูกหนูต้องตื่นก่อนนี่หูดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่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 ว้าย แม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยนะลูก <laughs> แม่ไม่สวบหนูแน่นอนค่ะ แม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยนะลูกเออไป ไปไปไป ไปไปไป ทุกคนดูสิ ที่จริงอ่ะทุกคนมันต้องนั่งแบบเงียบๆแล้วมันจะขึ้น ถ้ามันได้ยินเสียงคนมันจะกลัว มันจะขึ้นเองมันนี่เห็นปะเห็นปะ มันจะขึ้นถ้านั่งแบบเงียบๆอ่ะเขาจะขึ้น เขาจะกินของเขาไปเรื่อยๆ อุ้ยแต่ตัวใหญ่มากอ่ะตัวใหญ่เยอะเยอะจริงๆตัวใหญ่กว่าเดิมเดิมเยอะมากสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีตอนเย็นจ้ะ เพิ่งกลับจากเซ็นทรัลมา วันนี้พาคุณพ่อ พาเจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ไปกินชาบู นะคะ พาเจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ไปกินชาบู เสร็จแล้วก็แวะมาดูบ้านหน่อยว่า มาเดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็มาดูว่าวันนี้เขาสเต็ปงานเขาไปถึงไหนกันละ น่าจะกลับละคนงานกลับละห้าโมงกว่าละ ห้าโมงกว่าแล้วกลับแล้ว อืม นี่ ทุกคนตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่แบบเราตกใจอ่ะ มันใหญ่จริง โอ้โห มาเร็ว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 มาเร็ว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  นู่นนู่นทุกคนดูทุกคนดู มาเร็ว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  มาเร็ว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  มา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 เร็ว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  ดูสีส้มสวยสวยสวย เลือกสีมาด้วยนะเนี่ยมาเร็วลูกเร็วเร็วเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็ว มากินอาหารเร็ว เร็ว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  ดูเต่าทุกคนดูเต่าเห็นเต่าไหมเห็นเต่าไหมเห็นเต่าไหมเร็ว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 เห็นเต่าไหมนะหัวมัน <laughs> มาเร็ว มาเร็ว ใช่ เร็วเร็วเร็วลูกเร็วมาเร็ว มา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  ขึ้นมาเลย มาโชว์ตัวหน่อยเร็ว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  มาโชว์ตัวหน่อยเร็ว หนุนไหวกันอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาโชว์ตัวหน่อยลูก มาโชว์ตัวหน่อยลูกเร็ว อากาศดีค่ะนี่ไงทุกคนนี่ไง อากาศ มีแดดเลย นั่งสบายนั่งเย็นๆเนี่ยทุกคนมันกลัวคนที่ไหนล่ะปลาดิฉันนะไม่ได้กลัวคน มาเร็วลูกเร็ว มาเร็ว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 มาใกล้ๆเร็วเร็วมาใกล้ๆแม่เร็ว เร็ว มาเร็ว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 มากินอาหารกันเร็ว นั่งแค่นี้ยังเพลินได้เลยเนี่ยทุกคนมันไม่ได้กลัวนะมันจำเสียงเจ้าของได้แต่สัญชาตญาณนะนะ สัญชาตญาณสัตว์เขาก็ต้องแบบเอาตัวรอดมาเร็ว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 มาเร็ว เนี่ยมันจำเสียงได้ไม่งั้นมันไม่ว่ายมารอกันเต็มหรอกนี่เห็นปะ มาเร็วลุกขึ้นมาเร็วเออไป ไปไปไปตัวโตนะเราอ่ะ เออแปะซะปะล่ะ แปะซะไหมแปะซะปลาคาร์ฟไหม แปะซะปลาคาร์ฟต้องเข้าแล้วไหมเออแปะซะปลาคาร์ฟปะล่ะ เออ <laughs> ทุกคนก็ดูดินางดิ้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 ง เออจริงๆเขากินได้นะป้าชื่นแต่เขาไม่นิยมกัน กินมันลงเหรอสีมันน่ารักขนาดนี้ กินมันลงเหรอสีมันน่ารักขนาดนี้ดิฉันกินไม่ลงนะเอาดีๆสีมันสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้อย่าไปกินมันเลย คงจะหายใจโล่งปอดดีไม่มีมลพิษทางอากาศค่ะ ไม่มีมลพิษทางอากาศ แล้วก็ไม่มีมลพิษทางเสียงเลยที่บ้านดิฉันตอนนี้ อยู่กับธรรมชาติจริงๆ อยู่กับธรรมชาติมลพิษทางอากาศไม่มีมลพิษทางเสียงไม่มี หายใจได้เต็มปอดแล้วก็อยู่ตรงสระน้ำดูปลา นี่เห็นปะดูตัวดิตัวใหญ่มาก ตาก็ดูแล้วก็เป็นมิตรกับสายตาไม่มีแสงจ้า ไม่มีไฟสปอตไลท์ค่ะที่นี่คือ ไม่มีแสงสีค่ะมีแต่ธรรมชาตินะจ๊ะ ที่นี่คือธรรมชาติ ถ้าเราต้องการแสงสีเราต้องเข้าไปในเมือง เราต้องเข้าไปในเมืองค่ะ ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับคนรักแสงสีนะคะ เพราะว่ามันจะมีแต่ความสงบ มันไม่ใช่บาดาลค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขุดบาดาลค่ะขุดบ่อเฉยๆ ขุดบ่อธรรมดานี่แหละขุดบ่อแล้วก็ มันมีตาน้ำนิดนึงน้ำมันก็ น้ำมันก็ฝนตกด้วยอะไรด้วยมีตาน้ำด้วยน้ำมันก็จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปี มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปี อืม มีแต่เสียงนก มีแต่เสียงนกเสียงกา มีแต่เสียงนกเสียงกา สดชื่น ต้นไม้เริ่มสวยแล้วใช่ค่ะเขาก็จะของเขาไปเรื่อยๆของเขาไปเรื่อยๆ อืม คนงานกลับละห้าโมง ห้าโมงคนงานกลับแล้ว ให้อาหารปลาเรียบร้อย นี่ คุณแม่เขาว่าเดี๋ยวเขาจะมาถากหญ้าอีก <laughs> เขาจะมาถากหญ้าถากอะไรของเขา เดินกันค่ะทุกคน การเดินทำให้เราแบบ ได้ออกกำลังกาย การเดินคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุด ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายค่ะ ดิฉันต้องเดินทุกวัน เดินทุกวันให้กล้ามเนื้อขามันแข็งแรง นี่ สวยปะล่ะ อืม ขอจอขอใจให้ด้วยนะคะ ขอจอขอใจให้ด้วย หมดก็กินใบ มดก็กินใบ สระลงไปเล่นได้ไหมได้ค่ะแต่มันไม่ได้ลึกมาก แล้วก็เลี้ยงปลามันไม่เหมาะมันไม่ใช่เป็นสระว่ายน้ำค่ะ ไม่ได้ทำเป็น feel แบบสระว่ายน้ำทำเป็น feel แบบ สระสำหรับแบบเลี้ยงปลาไว้ดูปลาดูเต่าเฉยๆสวยๆงามๆเลี้ยงปลาสวยงามแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะลงเป็ด เอ้ยลงหงส์ลงหงส์จะเอาหงส์ จะเอาหงส์มาเลี้ยง จะเอาหงส์มาเลี้ยง นี่เห็นไหมทุกคนนี่มันว่ายตามดิฉันมาเร็ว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  มาเร็ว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 นี่เห็นไหมมันมาเร็ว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 มาเร็ว ดูดิดูดิทุกคนดูดิมาเร็ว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  เฮ้ยรู้เรื่องรู้ความมาเร็วลูกเร็ว มาตรงนี้มาเร็วเร็ว มาที่เร็วเร็วว่ายมาตรงนี้ ตัวใหญ่ค่ะตัวโตแล้ว มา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  พอแล้วอาหารให้เยอะไม่ได้เดี๋ยวน้ำเน่าแค่นี้พอ แต่เลี้ยงบ่อดินอย่างเงี้ยทุกคนต่อให้แบบให้อาหารวันเว้นวันเขาก็ยังโตนะเพราะว่าเขามีพวกจุลินทรีย์มีพวกรากรากไอเนี้ยรากต้นไม้ในน้ำใบไม้เนี่ยเขากินได้หมด เขากินได้หมดมาเร็ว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 ลูกเร็ว ไปเร็ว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  มาเร็ว เนี่ยเขาก็กินของเขาไปกินพวกแพลงก์ต้อนพวกอะไรไป เออเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกินใบไม้เห็นปะ เออเอากินแล้ว เนี่ยเร็วเร็ว มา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  อีตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยเร็ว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  เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ปลาคาร์ฟเลี้ยงแบบธรรมชาติมาเร็ว มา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  มาเร็วว่ายเข้ามาลูกมาเร็ว เลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่กับกอหญ้ากอผักไปเร็วเร็วเร็ว อุ้ยตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนดูสิมีแต่ตัวสวยๆ นี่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 ดูอีตัวนี้ดูอีตัวนี้ นี่นี่นี่ มีแต่ตัวอู้ย มีแต่ตัวสวยๆอ่ะ เลี้ยงแบบ แต่ไม่เคยให้อดนะไม่เคยให้อดหัวอาหารนะ เติมตลอดให้เขาตลอด ให้เขาตลอดไม่เคยเลี้ยงแบบอดอดอยากอยากเลย อืม ไม่เคยเลี้ยงแบบอดอดอยากอยากเลย เสิร์ฟตลอดแต่ก่อนให้สองมื้อเดี๋ยวนี้ให้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อะไรนะเดี๋ยวนี้มื้อเดียวเลี้ยงมื้อเดียว เร็ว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  มาเร็ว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 มา โผล่ขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็วเร็ว เออโผล่ขึ้นมา เร็วเร็วโผล่ให้แม่ดูหน่อยเร็วเร็ว นู่นนู่นนู่นทุกคนนู่น เร็ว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 โผล่ให้แม่ดูหน่อยเร็ว เออนั่นนั่นมาเร็วเร็วเร็ว โอ้หลายสิบตัวค่ะทุกคนตอนเอามาปล่อยอะประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบ มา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 นี่ตัวนี้นี่สีทองใช่นี่ ปลาคาร์ฟที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ สีสวยดูสีเหลืองทองเลยทุกคนดูดิ นี่ทุกคนดูสีเหลืองทองเลย มาเร็ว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  นี่สีเหลืองทอง สวย ไปเลือกเองกับ เดี๋ยวขอปรับปรับพื้นที่บ่อก่อน เดี๋ยวขอปรับขอบบ่อปรับอะไรก่อน เดี๋ยวบ่อนี้ต้องทำอีกรอบนึงค่ะต้องปรับ พื้นที่ปรับอะไรให้มันสวยกว่านี้ เดี๋ยวรอก่อน มาเร็ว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  เนี่ยรากผักบุ้งรากเนี่ยรากผักพวกนี้แหละเนี่ย มันกินพวกกอผักบุ้งพวกอะไร นี่เห็นไหมล่ะป้าชื่นดูสิป้าชื่น นี่ป้าชื่นยังไม่เคยมาเห็นป้าชื่นยังไม่ได้มาบ้านใหม่ เร็ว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  เดี๋ยวไว้จะเปิดนะป้าชื่นนะ มาดูปลาดูหงได้เดี๋ยวเอาหงมาเลี้ยงอีตัวนี้ตัวใหญ่มาก นู่นนู่นนู่น มั่นใจว่าตอนซื้อไม่มีปลาไซส์นี้แน่นอนไม่ได้เอาปลาไซส์นี้มาแน่นอน มันมาอยู่จนมันโตเองดูดิ โอ้โห ตอนเอามาเป็นไซส์แบบไซส์ข้อมือเองทุกคน ปลาคาร์ฟมันโตไวไม่แล้วเราให้อาหารมันด้วยไงเราให้อาหารดีไง เราให้อาหารดีให้มันกินหัวอาหารอย่างดีอ่ะมันก็โตไว ยิ่งบ่อธรรมชาติเขามีพื้นที่มีอะไรเขา มาเร็ว นี่อีตัวนี้อีตัวนี้อีตัวนี้ตามมา อีตัวนี้ตามมา มาเร็วลูกเร็ว ใช่ค่ะเลี้ยงบ่อดินเลี้ยงบ่อดิน เพียงแค่เราแค่ดูระดับน้ำกับออกซิเจนแค่นั้นพอดูเรื่องระดับน้ำเรื่องออกซิเจน ระวังแค่หน้าร้อนอย่างเดียว หน้าร้อนน้ำน้อยอากาศดับต้องระวังแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยน้ำเยอะชุ่มๆอย่างเงี้ย ชุ่มฉ่ำกลางวันมีแดดก็มีน้ำพุโซลาร์เซลล์มีน้ำพุโซลาร์เซลล์ให้เขา มันยังโตได้อีกค่ะ ก็กว่าดิฉันจะมาอยู่ปีหน้าก็คงจะแบบตัวบะอึบบะอึบแน่นอนอ่ะ คงจะแบบตัวแบบบะอึบบะอึบบะอึบ ตัวบะอึบบะอึบบะอึบ อิจฉาชีวิตเธอจัง เอาชีวิตเราเราเลือกได้คุณพี่ก็เลือกสิ คุณพี่ต้องวางแผนสิอยากเห็นชีวิตตัวเองเป็นยังไงในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเราก็เริ่มเริ่มเริ่มสร้างเหตุปัจจัย ชีวิตไม่ใช่ว่าวันเดียวดีนะคะอันนี้ดิฉันก็อ้าวทุกคนตั้งแต่ดิฉันศึกมาดิฉันไม่เคยเปลี่ยนเป้าหมายนะว่าดิฉันอยากมีบ้านสวนอยากทำนู่นทำนี่ทำอะไรดิฉันทำงานดิฉันก็ อ่ะยอมไม่มีเงินเก็บ ทำงานยอมไม่มีเงินเก็บนะคะอยู่ ทำงานในวงการสองปีไม่มีเงินเก็บเลยก็เอามาซื้อที่หมดซื้อที่แล้วก็ทำกำพงกำแพงขายปลาก็ไม่เหลือเงินเก็บเลยขายปลาอินทรีย์ขายดีมากนะคะ ปลาอินทรีย์ดิฉันน่ะ อ้าวขายดีไม่ดีอ่ะดิฉันเสียภาษีหกแสนน่ะแค่สามภายในสามเดือนน่ะภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะ คุณดูสิว่าดิฉันต้องขายได้กี่ล้านน่ะ เฉพาะแค่ปลานะแล้วทุลงทุเรียนอีก ก็เนี่ยมันก็คือการวางแผนไง ว่าเราอยากให้ชีวิตเราในอีกห้าปีสิบปีเป็นยังไง เราก็บอกไม่ได้ค่ะแต่กำไรหลายบาทอยู่ทุเรียน ก็คุณก็คิดดูสิว่าดิฉัน ขายทุเรียนกิโลสองร้อยแปดสิบอ่ะดิฉันขายได้อ่ะ เอาเอาแค่นี้ก็พอแล้วกันคุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน ดิฉันขายทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมกิโลละสองร้อยแปดสิบบาทซึ่ง ไม่มีใครขายได้ถ้าไม่ใช่เจ๊อะไรที่อยู่อตกนั่นน่ะ <laughs> เจ๊อะไรนะถ้าไม่ใช่เจ๊นิดอ่ะลองจากเจ๊นิดก็เป็นชั้นนี่แหละอ่ะ ที่ ที่ขายทุเรียนเกรดเกรดพรีเมียมในราคาสูงได้อ่ะ อืมคุณก็ไปบวกเอง